สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาแบบฟ้าวแบบด่วนนะคะ กลับมาจากกรมแรงงานแล้วนะคะ ก็มาเฮ็ดก๋วยจั๊บ เฮ็ดก๋วยจั๊บเวียดนามกิน ก่อนสิไปกรมแรงงานอีกเทื่อนึงนะคะ ต้องไปหว่าง 4 โมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับไปอีกรอบนึงนะคะ รอบบ่ายโมงนะคะ มีเวลากินข้าวแค่ 30 นาทีเนาะค่ะ มากินให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องเพิ่นรอฟังข่าว แม่น้อยยังบ่ได้แวะซื้อกับข้าวนะคะ เดี๋ยวไปกรมแรงงานรอบนี้ก่อนนะคะ รอบบ่ายเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยจั่งสิแวะซื้อกับข้าวนะคะ บ่มีหยังเฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่งก็เลยเฮ็ดก๋วยจั๊บนี่แหละค่ะ ย้านพี่น้องรอฟังข่าวนะคะ ก็มากินนำกันเลยค่ะ ฮ้อนๆ ร้อนๆ มาดูสิ หน้าตาน่ากินบ่ กะอันส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่มีหยัง ใส่อันหมูยอเจ้าของเฮ็ดเอง เหลืออยู่หน่อยนึงนะคะ ก็มีผักขึ้นฉ่ายแช่ตู้เย็นไว้นะคะ มากินกันฟ้าว เหลืออีก 30 นาทีพี่น้อง สิบ่ทันนะคะ 30 นาทีต้องกลับไปกรมแรงงานแล้วนะจ๊ะ ก็เลยฟ้าว อันผู้ที่ถามมาว่าแม่ไหย่น้อยคือกินข้าวไวแท้ จะรีบไปไหน แม่น้อยเป็นคนที่กินช้าแล้วจะกินบ่ได้นะคะ ถ้ากินช้าแล้วจะอิ่มแล้วจะจุกนะคะ ระบบท้องบ่คือกันนะคะ ต้องกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่สิกินต้องฟ้าวกินเลยนะคะ ถ้ากินช้าคือกินแล้วมันบ่อิ่มนะ กินแล้วมันบ่อิ่มท้อง มันกินบ่ได้หลายว่าซั่นนะ ส่วนวิธีเฮ็ดแม่น้อยเคยลงให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วนะคะ เข้าไปเบิ่งในโปรไฟล์ค่ะ สวัสดีค่ะ ธัญพรนะคะ ก๋วยจั๊บฮ้อนๆ แบบ <coughs> ฟ้าวๆ 30 นาที ฟ้าวกินฟ้าวไปกรมแรงงานอีก ฮ้อนพี่น้อง ชอบดู ชอบแม่ไหย่น้อยทานก๋วยจั๊บญวน ขอบคุณค่ะ ข้าวหอมขนมจีนมาเด้อน้องเมย์ ฮ้อนอีหลีพี่น้อง เพิ่งออกจากเตา ควันง่ายๆ ควันนั่นยังพุ้นน่ะ อายฮ้อนมัน คอมเมนต์พี่น้องคือค้างเนาะบาดนี้ ข้อยแนมบ่เห็นแหม จะไปเอาคอมมาบ่ ไปกรมแรงงานแล้วว่าเสร็จนะคะ ก็เลยได้ไปอีกรอบนึง ไปกรมแรงงานแล้วทางกรมแรงงานบอกว่าแม่น้อยเรียนจบแล้ว ที่ไปเรียนนั่นนะ บ่ได้ให้ไปเรียนอีกนะคะ ให้ไปอีกอันนึง เดี๋ยวให้ไปประชุมอีกตอนบ่ายโมงนะคะ แม่นเขารำคาญหรือเขาย้านเฒ่าตาย หรือเขาย้านตายคาโรงเรียน เขาก็เลยให้จบนะพี่น้อง อ่ะ นี่นะ ใบจบนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ใบจบโรงเรียนที่ไปเรียนน่ะนะคะ ได้มาแล้วนะคะ นี่เด้อค่ะ อ่ะ ประดับอันเกียรติว่า เออ ได้ไปเรียนแล้ว จบแล้วนำเขาอยู่นะคะ นี่คือใบจบเพิ่งได้มานะคะ เดี๋ยวบ่ายนี้ไปอบรมอีกทีนึงนะคะ เพื่อกรมแรงงาน ตอนนี้ก็สรุปว่าบ่ได้ไปเรียนนะคะ กินเงินคนตกงานนะคะ แล้วก็มีการไปอบรมเกี่ยวกับอาชีพนี่แหละ หรืออีหยังนี่แหละ เดี๋ยวเขาสิบอกนะคะ ตอนบ่ายโมง แม่น้อยกลับมาบ้าน ฟ้าวมาเฮ็ดหยังกินก่อน แล้วก็มาเคลียร์เอกสารนะคะ เดี๋ยวเอาเอกสารกลับไปที่กรมแรงงานอีกรอบนึงนะคะ แซ่บ หอม หมูยอเฮ็ดเอง ผู้ใดอยากได้สูตรหมูยอไปเอาเด้อค่ะ อยู่ในไฟล์ YouTube ของแม่น้อยนะคะ หมูยอ ลูกชิ้น ปลาแดก ทุกอย่างนะคะ มีลงให้แล้วนะคะ การเฮ็ดปลาแดกแบบแม่น้อย เฮ็ดปลาส้ม หมูส้มนะคะ การปรุงน้ำปลาร้า ใส่ตำบักหุ่งแบบบ่ต้องต้มนะคะ ไปดูเอานะคะ สำหรับพี่น้องที่อยากกินต้ม ผสมแล้วก็เอาไปต้มได้นะคะ แล้วแต่เนาะค่ะ เนี่ยก็เฮ็ดให้เบิ่งตามไกด์ไลน์นะคะ แล้วไปเบิ่งเอา แซ่บแบบฟ้าวๆ ย้านเวลาบ่ทัน ย้านพ่อใหญ่ไล่ดากอีก สำหรับอบรมตอนบ่ายนี่ พ่อใหญ่ขอเขาเข้าไปนำนะคะ ย้านเมียแปลบ่ออก <laughs> พ่อใหญ่ก็เลยสิไปอบรมนำนะคะมื้อนี้ ตอนบ่ายนะคะ ตอนเช้าก็เข้าไปนำเมียแล้วรอบนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็เพิ่นให้จบก็จบนำเพิ่นนะคะ แม่น้อยก็บ่รู้ว่าจั่งใดนะคะ ทางโรงเรียนให้จบก็จบตามนะคะ เพราะว่าทางโรงเรียนเขาติดต่อกันกับทางกรมแรงงานนะคะ เขาแจ้งว่าเราจบ เขาส่งใบประกาศมา ก็จบก็จบนำเพิ่นนะคะ จบแบบปึกๆ แบบบ่รู้เรื่อง นี่แม่นเขาย้านป่วยอยู่ในโรงเรียนตายบ่ <laughs> เขาถีบส่ง เว้าหยอกดอกพี่น้อง ก็ดีอยู่ดอก นิดหน่อยก็ได้ใบประกาศเนาะ เรียนหยังก็บ่จบนำเขาแม่น้อย เรียน ม.6 ก็บ่ทันได้จบนะคะ ม.6 ของสวีเดน คาอุยุอาญะอยู่ ม.6 เขาหั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ฉลาดหลาย ภาษาบ่ไปบ่มา เดี๋ยวไปรอบบ่าย เขาว่าจั่งใดสิมาว่าให้พี่น้องฟังเด้อ แต่ว่าตอนนี้เขาให้แม่น้อยหางานแล้วนะคะ ให้ söka jobb นะคะ söka jobb ก็เป็นการหางานส่งกรมแรงงานนะคะ คือเขาสิมีใบให้นะคะ ใบพ่อใหญ่เก็บแล้วนะคะ อันพ่อใหญ่เนี่ยฝ่ายแผนกเก็บเอกสาร ใบนี้ก็สิเก็บ ไงแล้วว่าเดี๋ยวเอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ให้ข้อยเอาไปเฮ็ดคลิปก่อนว่าซั่นเนาะ แม่น้อยก็ต้อง sök jobb นะคะ หรือว่าหางานนะคะ แล้วก็หางานที่คอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะส่งเข้ามาในอีเมลของแม่น้อยในหน้าของกรมแรงงานนะคะ ตอนนี้เขาส่งงานมาให้สี่งาน เป็นงานอยู่แยบแล เป็นงานอยู่ในจังหวัดนะคะ ให้เฮาเลือกเบิ่งและเฮาสมัครเบิ่งนะคะ ว่ามันสิเข้ากันกับเฮาบ่ ภาษาสวีเดนเอิ้นว่า passa นะ ว่ามันเข้ากันบ่ แต่ว่าแม่น้อยเบิ่งแล้วมันบ่คือดอกค่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกล มันบ่ได้อยู่ในตัวจังหวัดนะคะ มันอยู่ชานเมือง เป็นร้านแม็กสองร้าน แล้วก็เป็นร้านอาหารอินเดียร้านหนึ่ง แล้วก็เป็นห้างสรรพสินค้านะ บ่ passa กับแม่น้อยดอก คือบ่เข้ากันดอกกับแม่น้อย เพราะว่าถ้ามันอยู่ในแยบแล อยู่ในตัวจังหวัดนะ มันพอเข้าไปเฮ็ดอยู่ แต่มันอยู่ชานเมืองจั่งซี้ เฮาต้องต่อรถเมล์ มันสิลำบากในตารางเฮ็ดงานนะคะ แต่ถ้าหากว่า ในงานสี่งานนี้ ภายในเดือนนี้ยังบ่มีงานใหม่มาให้เฮาอีก เฮาก็หาไป เฮาก็สมัครไป เฮาก็สมัครไปตามที่เขาบอกนะคะ แล้วก็เขียนใส่ตารางกระดาษที่เขาให้มา แล้วก็เอาไปยื่นให้เขาก่อน ของทุกเดือนนะคะ ทุกต้นเดือน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 นะคะ ต้องส่งกระดาษใบนี้นะคะ กระดาษหางาน ส่งไปที่กรมแรงงาน ส่งทุกเดือนนะคะ เฮาส่งเขาก็สิให้เงินเดือนเฮามา เงินที่เฮากินตกงานอยู่นะคะ แต่ช่วงที่เฮากินเงินตกงาน ช่วงที่เฮาหางานอยู่นี่ เขาอาจจะให้เฮาไปอบรมหยังอิหยังก็ได้นะคะ ถ้าเฮาไปอบรมอิหยังสิ เขาก็มีเงินให้เฮาอีกต่างหากนะคะ มันมีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะ เฮ็ดไปตามกฎเขานะคะ มาแล้วพ่อใหญ่ ตัวประกอบฉาก จักหน่อยก็เร่งข่อยบัดนี้ กินไปงวกไป ให้กินฟ้าวๆ มันเร่งเนาะ มันจี้ประสาทเด้พี่น้อง นางสิไปอบรมนำเมียตอนบ่าย นางถามเขา ขอเขา ขอคนดูแลแม่ไหย่น้อยว่า ฉันขอเข้าไปด้วยได้ไหม ว่าซั่น เขาว่าได้ ได้ ว่าซั่น เมียฉลาดเนาะ เมียปึก ย้านเมียฟังบ่ฮู้เรื่อง นายอนุมาน เฮ็ดละบ่ลาบกุ้ง แซ่บคักแม่นบ่ ลาบเหนียวกุ้ง แซ่บ แม่น้อยก็แซ่บอยู่ แม่น้อยอยากกิน เดี๋ยวสินึ่งข้าวฮ้อนๆ กินจักมื้ออยู่ บักเขือคืนบ่มีนะคะ รอบนี้ร้านไทยที่แม่น้อยซื้อของนะคะ มีแต่บักเขือลาย สั่งผักไปแล้ว มื้อเช้านี่ สั่งไป ได้ผักชี ได้ผักชีถุงหนึ่ง ใบบัวบกหรือว่าผักหนอกบ้านเฮา แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็บักเขือนะ ที่ได้มา แลงพุ้นละ แล้วจั่งจะมาส่ง ไปกรมแรงงาน ฮ้านเขาก็ติดอยู่นำกรมแรงงานหั่นล่ะ หันบ่ได้แวะ โทษทีพี่น้องเอ้ย หันบ่ได้แวะ ฟ้าวกลับมาเคลียร์เอกสาร ฟ้าวกลับไปใหม่หั่นนะ มื้อคืนเพิ่นแกง เจ้าของร้าน แกงส้ม ถามว่ากินไหมแม่ใหญ่ กิน กิน เอามาให้ฉันด้วย ว่าซั่น ว่าสิแวะไปเอามากินเช้านี่แหละ ผัดบ่ได้แวะเขา ก็เลยมาต้มเส้นเวียดนาม หมดแล้ว เหลือสองสามคำ แม่น้อยบ่ซดน้ำนะคะ กินแต่ตอนกับน้ำที่มันติดมานำเส้นซื่อๆ ขึ้นยากเนาะ ตักขึ้นก็แล่นออก ตักขึ้นก็แล่นออก ใครจะเอามือสาว <laughs> ป๊าด มาเด้อพี่บาลี่ ถ้าเห็นแต่มาทันอ่อนสดนำเขาทั้งเทื่อแต่พี่ สุจี้พี่วาลี่เพิ่นบ่ทันอ่อนสดนะ เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งบ่ได้ แสดงว่ามื้อนี้เพิ่นเบิ่งได้แล้วนะคะ พี่วาลี่ก็เป็นพี่สาวอีกคนหนึ่งที่แม่น้อยฮักและนับถือเพิ่นเป็นพี่สาวนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่กับแม่น้อยมาตั้งแต่ฮู้จักกันทาง YouTube นะคะ เพิ่นก็เป็นแอดมินให้อยู่ทางแม่น้อยแฟนเพจนะคะ มีหยังก็คุยกับเพิ่นเวลาบ่สบายใจ เวลามีปัญหาอีหยังจั่งซี้ ก็เปิดสาย เปิดกล้องคุยกันนำเพิ่นนะคะ ในหลายๆ เรื่อง ในหลายๆ อย่างนะคะ คิตตี้บอกว่าลองนึ่งข้าวเหนียวแบบแม่ไหย่น้อยแล้ว ดีมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่ชื่นชอบนะคะ แม่น้อยกินฟ้าวมื้อนี้ หมูยอกับบ่ทันได้เฮ็ดใหม่ เนี่ย ถุงสุดท้ายแล้ว ไปค้นได้อยู่ใต้ตู้ มื้อเช้ากินข้าวหน่อยนึง สามสี่คำ มันบ่ทันได้ถึงเวลากินเนาะ 2 โมง 3 โมงเช้าก็บ่ทันอยาก ตื่นขึ้นมามานองมาแนงได้หันกิน กินเพื่อกินยา นี่ก็ดีขึ้น กินยาแล้วก็เหื่อแตก เหื่อแตก เบิดแล้วค่ะ เหลือแต่น้ำนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเตรียมตัวไปกับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อจะพาไป <laughs> เหมือนพ่อมาคุมนะคะ พ่อไปเมียปึก ต้องไปซอยเมีย เว้าซื่อพี่น้อง แต่กลับมาจากเมืองไทย สมองยังบ่คืนมาอยู่ ภาษาข่อยยังหลงๆ ลืมๆ อยู่พี่น้อง คือจั่งใจมันบ่เอานี่ คือจั่งมันเบลอไปเลย แซ่บหลายพี่น้อง กินแล้วล่ะ กินน้ำหวานจักแก้วก็พอแล้ว ฟ้าวแฮง ขวดน้ำหวานข่อยเปิดขวดบ่ออกพี่น้อง ก็ได้เจาะฝาซิดเอา ซื้อมาฝาขวดมันจังเป็นจังได๋ หมุนบ่เข้าพี่น้องเอ้ย คือข้อยได้เจาะขวดอันปากขวดเอาแบบอันปานซิดน้ำปลา พี่น้องลางคนก็ว่าอยากเห็นพ่อใหญ่ เอาให้เห็นคักๆ สูบยาหั่นนะ ดากกองๆ ยาวๆ ออกมา คันยามเพิ่นเมายามมื้อใดวันศุกร์วันเสาร์ คันเพิ่นสูบยายามกลางคืนหั่น เฮาย่างเข้ามาเอาเบียร์หรือเฮาย่างมาครัวนี่ พี้เด้ ดากติดตู้เย็นพี้เด้ หยอกเมีย ตันบ่ให้เมียออก พี้ ดากโด่งมาพี้ ฮอดฝาตู้เย็นพี้ บักกอกสิลงหัวเพิ่นอยู่ ก็เลยว่าปล่อยเถอะแม่ ปล่อยเถอะแม่ สิไปว่าซั่น แบบว่าอยากแตะอังเมียนะ อยากกอดนะ อยากเฟือ เมียแฮ่งอารมณ์บ่ดี <laughs> สิมาเฟือ